สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 21 ตุลาคม 2566 ครับคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับหรือว่า GCC ซึ่งสมาชิกประกอบไปด้วยซาอุดีอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คูเวตกาตาร์โอมานและสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนได้มีการออกแถลงการร่วมกันหลังเสร็จสิ้นการประชุมสุดยอดที่กรุงริยาดเมื่อวันที่ 20 ตุลาคม 2566 นะครับ เนื้อหาตอนหนึ่งของแถลงการในการประณามการโจมตีพลเรือนในฉนวนกาซาและการเรียกร้องการหยุดยิงถาวรการปล่อยตัวประกันราว 200 คนและการเปิดทางให้มีการมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาทางด้านเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของซาอุดีอาระเบียด้วยเนี่ยครับทรงมีพระราชดำรัสว่าพลเรือนผู้บริสุทธิ์ได้รับผลกระทบโดยตรงจากความรุนแรงที่กำลังเกิดขึ้นในฉนวนกาซา ที่ประชุมคัดค้านการใช้พลเรือนเป็นเป้าหมายและเงื่อนไขทุกรูปแบบและให้ความสำคัญสูงสุดกับการให้การช่วยเหลือทางมนุษยธรรมด้านประธานาธิบดีโจโกวิโดโดผู้นำของอินโดนีเซียซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานอาเซียนปีนี้เรียกร้องให้คู่กรณีในสงครามยุติการใช้ความรุนแรงและให้ความสำคัญกับมนุษยธรรมในระดับสูงสุดซึ่งซาอุดีอาระเบียและอินโดนีเซียไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตกับทางด้านอิสราเอลความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่ออาเซียนกับทางด้านในส่วนของรัฐอ่าวอาหรับทั้งหมดนั้นได้จับมือกันออกแถลงการในการประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้านอิสราเอลกับปาเลสไตน์โดยเฉพาะกับกลุ่มฮามาสและในเวลานี้ทางด้านอิสราเอลนั้นยังคงที่จะปิดล้อมฉนวนกาซาเพื่อที่จะไล่ล่ากลุ่มฮามาสนะครับและมีการโจมตีทางอากาศเข้าใส่ฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมากนอกจากนั้นเนี่ยครับการร้องขอการเปิดเส้นทางมนุษยธรรมเพื่อส่งอาหารส่งเครื่องดื่มส่งน้ำดื่มแล้วก็ความช่วยเหลืออื่นๆเข้าไปยังประชาชนชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซานั้นก็ยังเป็นไปด้วยความยากลำบากนอกจากนั้นเนี่ยครับสถานการณ์ดูเหมือนว่าเวลานี้บรรดาสมาชิกรัฐอ่าวอาหรับเองนะครับหรือว่าชาติมุสลิมเองนั้นก็เริ่มที่จะมีความเคลื่อนไหวกดดันให้อิสราเอลยุติการดำเนินการทางการทหารกับทางด้านปาเลสไตน์ในหลายชาติทั่วทั้งโลกที่มีชาวมุสลิมอาศัยอยู่ก็ได้เริ่มออกมาประท้วงโดยเฉพาะการไปประท้วงหน้าสถานทูตของอิสราเอลตามเมืองต่างๆนั้นก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันสถานการณ์เหล่านี้หลายฝ่ายนั้นหวั่นวิตกกังวลนะครับว่าจะนำพาไปสู่ความรุนแรงและก็ลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามในภูมิภาคแห่งนี้ซึ่งนั่นหมายความว่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆทั่วทั้งโลกนะครับเนื่องจากว่าสมาชิกของตะวันออกกลางนั้นส่วนใหญ่ล้วนแล้วเป็นประเทศที่เป็นผู้ผลิตพลังงานหากว่าเกิดสงครามนั้นแน่นอนว่าราคาพลังงานจะพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบต่อสมาคมโลกหรือว่าต่อประเทศต่างๆทั่วทั้งโลกนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ